เสร็จแล้วโอ้แป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ซัมเมอร์ ฉันเสียใจด้วยนะเรื่องเอมี่ เป็นไงบ้างซัมเมอร์
ฉันโอเค
ฉันอยู่ที่ห้างตอนเกิดเรื่อง
เฮ้ยดีเจ
ฉันแค่
เอาล่ะทุกคน ชูแก้วขึ้น ไบรอันและวาวคือเพื่อนรักฉัน ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมเมื่อไม่มีพวกเขา ไม่มีเอมมี่ ขอให้จับไอ้มือเชือดเลือดเย็นนั่นได้ ให้มันทรมานสมกับที่มันทำไว้ วาว เอมมี่ ไบรอัน หลับให้สบาย ปาร์ตี้นี้เพื่อพวกเธอ ชน
ทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ ฉันก็คิดถึงพวกเขาเหมือนกันแหละ แต่ที่จัดปาร์ตี้นี้ขึ้นมาก็เพื่อ